วันนี้ค่ะเราจะมี 10 เพลงที่อ่านเนื้อร้องแล้วต้องออกทำนองกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บตือดึงตือดึง
ตื่นเต้นมากเพราะว่าจ๋าจะได้มาพูดคุยกับ BAZOO นั่นเองตำนานของ pop dance เมืองไทยเลย
โอ้โห แต่ยังไม่ตายนะ
อยากดูท่าแบบ
โอ้เอ้ยเหรอเนี่ย
เออเออเด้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 อ
เด้อเด้อเด้อเด้ อใจ
ได้ลิขสิทธิ์ไหมคะได้ใช่ไหม
ได้
เต้นได้เกิดทัน
ได้เก็บเงิน
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้วุ้นมีชาร์ตดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะมีกระดานดำแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมี 10 เพลงที่อ่านเนื้อร้องแล้วต้องออกทำนองจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นักเรียนคะมาเริ่มที่เพลงที่ 1 กันเลยนะคะ3 4 24 3 5 สูงร้อยกว่ากว่าละชอบไหมชอบไหม เพลงนี้มีชื่อว่าชอบไหมของพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะอยู่ในอัลบั้มอาภาพรมาแล้วชุดที่9+1 หรือชุดที่ 10 นั่นเองนะคะวางแผงเมื่อปี 2541 ค่ะจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่แล้วชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5สูงร้อยกว่าแล้วชอบมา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 
ยังวนเวียนอยู่กับพี่ฮายอาภาพรนะคะเพลงที่2นะคะนั่นก็คือเพลงเชฟบะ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 เชฟบะก็ไม่รู้ว่าใครจะใส่ทำนองไปบ้างนะคะวุ้นก็รอดอยู่นะคะเพลงนี้มีชื่อว่าเชฟบะค่ะจากพี่ฮายอาภาพรนะคะอัลบั้มที่ 22 นะคะวางแผงเมื่อปี 2549 นะคะเพลงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเพลงฮิตมากๆที่ทำให้คนทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะร้องเต้นกันได้ทุกคนเลยจริงๆไปฟังกันเลยค่ะ
เชฟบะ เชฟบะ เชฟบะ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  เชฟบะ
เพลงลูกทุ่งของไทยนะคะมักจะมีคำฮิตติดปากนะคะให้คนร้องตามได้อยู่เสมอเหมือนเพลงที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะน้องกิฟเชอรี่น้องไว <laughs> มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันนี่เพลงนี้นะคะก็คือเพลงคุณลำไยค่ะจากลูกนกสุภาพรนะคะเหมือนท่อนแรปของเพลงนะคะที่จะเอ่ยชื่อสาวๆหลายๆคนนะคะคือเรียกชื่อไหนก็ได้แต่อย่าเรียกคุณลำไย
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอร์น้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นและเป็นอย่างบ่เอิญกันล่ะคุณพี่
อีกเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงเก่านะคะที่กลับมาดังในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะนั่นก็คือเพลงเจนค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับ ก็ไม่ได้อ่ะอ่านไม่ได้ก็ต้องร้องไปเลยนะคะเพลงนี้นะคะชื่อเพลง Super Valentine ของสามสาวเจนนุ่นโบค่ะจากวง Super Valentine นะคะเพลงนี้ดังมากๆเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะไม่ว่าจะงานบุญงานบวชงานไหนนะคะก็ต้องมีวงนี้ไปเล่นทุกงานเลยนะคะวุ้นค่ะ วุ้นค่ะ พอเถอะค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มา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 ออกมาเต้น
มาต่อกันที่เพลงที่ 5 นะคะย้ำนะคะว่าเราจะอ่านเนื้อเพลงนะคะโดยไม่ต้องใส่ทำนองเข้าไปนะคะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพลงต่อไปนะคะตัดเลยตัดเลยชับชับชับ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลย ชับชับชับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะเพลงนี้ชับชับชับค่ะอัลบั้มชุดที่ 3 นะคะจากพี่เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์นะคะที่ปล่อยออกมาในปี 2541 นะคะใครร้องไม่เป็นนี่เชยแย่เลยนะคะใครยังไม่เคยได้ยินก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับอย่าไปเสียใจ ร้องไห้อยู่เลยตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับให้พอสักทีเดี๋ยวมันเปลืองหัวใจ
เพลงที่ 6 นะคะเราวนไปที่เพลงสากลกันบ้างนะคะกับเพลง Work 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 รอด เพลง Work ของ Rihanna นะคะที่ชวน Drake มาร่วมร้องด้วยนะคะสองคนนี้นะคะเคยร่วมงานกันไปนะคะในเพลง What's My Name แล้วนะคะออกในอัลบั้มที่ 8 หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะคนทั่วโลกก็ไม่สามารถนะคะที่จะพูดคำว่า Work 5 ครั้งติดกันแบบไม่ใส่ทำนองได้อีกต่อไปแต่วุ้นทำได้
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt.
กลับมาฝั่งเอเชียนะคะเพลงบ้านเรากันบ้างนะคะกับสองสาวหมวยนะคะกับเพลงโอโอโอเจ็บโอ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 เจ็บ เป็นซิงเกิลแรกนะคะในอัลบั้มชุดที่ 2 นะคะของ China Dolls ค่ะเพลงนี้มีชื่อว่าโอโอโอเฮ้ย ในปี 2543 นะคะตอนนี้ก็ยังฮิตจนถึงปัจจุบันเลยไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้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 เจ็บ โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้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  มาถามทุกวัน อันนี้มันเห็นต้องเวยโอ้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  มาถามว่าหนักเท่าไร
มาถึงเพลงต่อไปนะคะที่เป็นเพลงฮิตในตำนานเลยนะคะวุ้นเชื่อว่าใครๆก็ร้องได้นะคะกับเพลงนี้ค่ะ โอเยโอเย โอ เอาใหม่โอเยโอ โอเยโอเยโอโอเยยอมก็ได้ปะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงคอนเสิร์ตคนจนนะคะวงนกแลค่ะอัลบั้มชุดที่ 4 ในปี 2531 นะคะเพลงนี้เนี่ยโหใครที่ไม่ใส่ทำนองไปวุ้นว่าเก่งมากๆเลยนะคะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันด้วยนะคะเมื่อปี 2546 นะคะใครที่อยากลองแล้วไปเต้นกันต่อด้วยนะคะก็ไปฟังกันเลยกับเพลงนี้ มาที่อีกหนึ่งเพลงนะคะเพลงดังจากละครช่อง 3 กันบ้างนะคะนั่นก็คือเพลงกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บตือดึงตือดึง มันต้องมีต่ออย่างนี้ใช่ไหมวุ้นว่าหลายๆคนต้องเพิ่มรุนแน่นอนเพลงนี้นะคะก็คือเพลงกินจุ๊บจิ๊บนะคะจากสาวเบนพรชิตาณสงขลานั่นเองค่ะเพลงนี้นะคะเป็นเพลงประกอบละครสะใภ้ไร้ศักดินานะคะในปี 2544 นะคะเพลงนี้โหดังมากเลยนะคะแล้วก็โกยเรตติ้งละครถล่มทลายเลยค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
เศร้าเศร้าเศร้ารักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ
มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะคะใครที่คิดว่าที่ฟังทั้งหมดยากแล้วนะคะเพลงนี้ยากสุดอย่าเผลอใส่วรรณยุกต์เข้าไปนะคะเราจะไม่เผลอค่ะแตงโมแตงโมแตงโม เอาใหม่แตงโมแตงโมแตงโม ได้ค่ะเพลงแตงโมจินตลานะคะจากจินตลาพูนลาภนะคะปล่อยออกมาในปี 2544 นะคะโหนักร้องคนนี้นะคะถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะคะของวงการลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ออกเพลงไหนนะคะก็ฮิตตลอดแล้วก็จนดังถึงทุกวันนี้เลยนะคะเพลงนี้นะคะเป็นซิงเกิลแรกค่ะของอัลบั้มชุดที่ 30 นะคะจะเป็นยังไงไปฟังแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวานกินรับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่พอดูข้างในเนื้อแดงใจวายวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพง
เป็นยังไงบ้างคะ
เอาไหม
10 เพลงนะคะที่ต้องอ่านเนื้อร้องแล้วก็ออกทำนองไปด้วยนะคะก็ไม่ง่ายเลยนะคะหลายคนนะคะถ้าเกิดนึกออกนะคะมีเพลงไหนอีกคะที่รู้สึกว่าอ่านเฉยๆไม่ได้ต้องใส่ทำนองเข้าไปก็คอมเมนต์มาบอกคุณได้นะคะ
โอ้โห ชาร์ตนี้นะคะ challenge ทุกคนมาก ๆ เดี๋ยวจ๋าจะต้องไปลองบ้างว่ามีเพลงไหนที่แบบจะลองแล้วไม่ออกทำนองบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะนี่จ๋าตื่นเต้นมากเพราะว่าจ๋าจะได้มาพูดคุยกับเรียกว่าอะไรดีอะพอพูดว่าตำนานปุ๊บเนี่ยมันดูแบบยิ่งใหญ่แต่ดูยาวนานเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ BAZOO นั่นเอง
ครับผม
ตำนานของ pop dance เมืองไทยเลย
โอ้โห แต่ยังไม่ตายนะ
<laughs>
ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่
สบายดีกันนะคะ
สบายดีค่ะ
โอเคหายหน้าหายตาไปนานคือจ๋าอาจจะไม่เจอเองด้วยพวกเราไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้คือแบบดีใจมากที่ได้มาพูดคุยกันนะคะเดบบี้นะคะพี่โจอี้แล้วก็พี่กำปั้นด้วยอยากจะถามว่าในช่วงก่อนหน้านี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง
หลับ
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 ถูก
เออพูดอีกก็ถูกอีก
เนาะเนาะ
พี่โจอี้ก็รักษาตัวครับก็อย่างที่ทุก
ค่ะ
ใช่
คนรู้ว่าแกป่วยนะครับผม
ค่ะ
ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะดีขึ้นเยอะเลย
ครับ
กลับมาเป็นพี่โจคนเดิมแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นคอนเสิร์ตได้แล้วใช่ไหม
อืม
โอ้
คะ
ย
แล้วน้องเดฟอะน้องเดฟทำอะไรอ่ะ
ได้
ทำอะไรบ้างคะ
เป็นคุณแม่แล้วเราเดฟเนี่ย
ของอันนี้เป็นคุณแม่ค่ะเป็นมนุษย์แม่ก็
มาเป็น ลูกสาวน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ3
ค่ะ
ขวบแล้วค่ะ
3 ขวบแล้ว
ตอนนี้เริ่มไปโรงเรียนแล้วก็มีอยู่ช่วงที่หายไปแบบไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันเลย
ค่ะ
ก็คือไปอยู่เมืองนอก
ค่ะ
ไปทั้งเรียนแล้วก็ไปมีครอบครัวด้วย
คุณปั้นนะคะ
ผมก็จริงๆก็ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงบ้างนะฮะแต่หลักๆช่วงนี้ไปเป็นนักธุรกิจขายเครื่องออกกำลังกายครับ
ค่ะ อ๋อดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับผม ไหนๆก็ดูแลอยู่กับเครื่องออกกำลังกายแล้วปีนี้ก็เลยขายเครื่องออกกำลังกายเลยครับผม
แต่ช่วงนี้ดี
ไหนๆจะขายของแล้วก็เปิดซิกแพคให้ดูเลยดีไหมคะ
เฮ้ยเอาเลย
ที่ทั้ง3คนต้องมานั่งคุยกับเราอยู่ตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันเกิดกระแสขึ้นมาว่าตอนเดือนสิงหาพวกคุณไปทำอะไรกันน่ะ
TikTok เหรอ
ใช
อ๋อใช่่ วันเกิดพี่โจอี้นะคะ พี่โจก็อายุครบ 24 ปีบริบูรณ์
เข้าสู่วัยรุ่นพอดี
เรามาเลี้ยงวันเกิดพี่โจอี้กันที่นี่แหละครับผมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดฟนะฮะเขาเป็นเจ้าแม่ TikTok เราก็งงๆต้องเล่นอะไรยังไงอะไรยังไงก็ลองดูแล้วก็ปรากฏว่าน้องๆก็
ค่ะ
feedback กลับมาถามว่าพวกเราจะเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะได้กลับมารวมตัวกันอีกไหมอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นกระแสครับ
ค่ะ
เพราะว่านานมากเลยที่ทุกคนไม่ได้เห็นภาพของพวกเรา3คนรวมกัน
ใครเป็นคนเป็นต้นคิดที่แบบจะต้องถ่ายคลิปนี้ลง TikTok คะ
นี่เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าชวนเรียกว่าบังคับค่ะ
บังคับแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงคือแบบแฟนๆเขาเข้ามาพูดคุยอะไรกันกับเราบ้าง
โหก็ทุกคนก็คงคิดถึงอะค่ะ เพราะว่าเป็นภาพของเรา3คนที่หลายๆคนไม่ได้เห็นนานมากเพราะแฟนๆก็จะเข้ามาเขียนแบบอุ้ยคิดถึงจังเลยรู้สึกแบบได้ย้อนวัยคิดถึงยุค
ค่ะ
90 อย่างเงี้ยค่ะ
จ๋าจะถามนิดนึงว่าในระหว่างที่แบบเราไม่ได้ทำวงด้วยกันแล้วอะเรามีได้เจออะไรกันบ่อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ เราก็ได้เจอกันบ้างนะคะ ก็บ่อยอยู่นะ แต่ว่าเดฟอะจะไปอยู่เมืองนอกซะส่วนใหญ่
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ว่าอุ๊ยคิดถึงอยากเห็นมันมีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรร่วมกันบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วคือเราดีใจที่น้องๆไม่ลืมพวกเรานะแล้วขนาดเขาแบบว่ายังไม่ลืมเราเราก็อยากจะทำอะไรที่ตอบแทนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เรื่องของแบบผลงานเพลงที่น้องๆถามมาอะไรอย่างเงี้ยว่าจะได้เห็นพวกเรา3คนกลับมาแบบว่าเกี่ยวขากันอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามครับก็ต้องฝากความหวังกับพี่โจฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่กดดันเลยพี่ไม่
ไม่
ไม่
กดดัน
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 ไม่กดดัน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปกดดันเขาเมื่อไหร่ดีคะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าค่ะเนี่ยคือจากคุยเนี่ยแบบลื่นปรื๊ดเนื่องจากว่าเราแบบรู้จักผลงานเขามาอย่างดีเลยมันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าให้เขาเนี่ยเล่าถึงแบบประสบการณ์แบบชื่อเสียงแล้วก็ทุกๆอย่างอยากจะให้เล่าตั้งแต่ตอนต้นเลยมันเป็นยังไงรวมตัวกันยังไงแล้วแบบเล่าถึงณวันนั้นน่ะ
โอ้โห
ที่จริงแล้ว BAZOO เนี่ยเกิดจากพี่โจอี้ก่อนนะฮะพี่โจอี้ทำงานอยู่ที่
ค่ะ
RS อยู่แล้วนะฮะเป็นคอรัสให้กับ
ค่ะ
คนใหญ่คนใหญ่
ศิลปินหลายๆคนในนั้นนะฮะแล้วก็ทางเฮียเนี่ยเขาก็อยากจะทำโปรเจกต์ที่เป็นดนตรีแดนซ์เพื่อเอาไว้ตามเทศกาลต่างๆ
ทำให้คนอื่น
จะทำให้คนอื่น
ทำให้คนอื่นแต่ว่าคนอื่นไม่ร้อง
ทางผู้ใหญ่ก็เลยห
คน
ค่ะ
าน้องผู้หญิงเพิ่ม
ใช่
ซึ่งก็ได้เดบบี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดบบี้เข้ามาในวงได้ยังไงคะ
ตอนนั้นเดฟเคยถ่ายมิวสิกวิดีโอให้พี่ปุ๊กกี้ค่ะตอนนี้ก็นานมากแล้วเพลงชาลาล่าที่เรารู้จักกันนี่แหละแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบร้องเพลงที่โรงเรียนก็อัดเทปเอาไว้แล้วก็ป้า
ค่ะ เออ เออ ค่ะ
อัดเทป
ที่รู้จักกัน
เทปอะ
เทปแต่เทป
โบราณอ่ะ
ที่แบบเสียบดินสอเข้าไปแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเวลามันยานแล้วใช่ไหมก็เอาเข้าตู้เย็น
หมุนหมุน เข้าตู้เย็น
อ๋อใช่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 
อ๋อนั่นแหละค่ะรู้จักไหมคะเดี๋ยวต้องถามน้องๆก็นั่นแหละค่ะอัดเทปเสร็จแล้วก็มีคุณป้าส่งเข้าไปที่ RS โดยเรียกตัวเข้าไป cast แล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าเห็นอะไรในตัวเราเหมือนกันก็รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะจับมาเสียบอยู่กับสองคนนี้ได้ลงตัวกันพอดี
อ่า
คือเราเห็นภาพแรกเดฟอะใส่กระโปรง
ใช่
ค่ะ
เออ
ชุดนักเรียนใส่แว่น
ค่ะ
ใส่แว่น
อ๋อเห
หนาๆ
ด้วย
รอ
แล้วก็ถือหนังสือหนาๆเดินเข้ามาแล้วผู้หญิงคนนี้เหรอจะมาเป็น
ไม่เป็นเลย
วงแดนซ์กับเรา
อะไรอ่ะ
แต่พอขึ้นเวทีปุ๊บเขาเหมือนแบบองค์ลงอะครับ
จริง
ทำไมต้องเต้นแรงขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบเต้นแรงมากแล้วพอลงจากเวทีเขาก็เป็นเหมือนเป็นคนเดิมของเขาใช่
กลับไปเป็นเจแว่นเหมือนเดิม
เจแว่นเหมือนเดิมใช่
เขาจะเป็นสองบุคลิกอะครับ
กำปั้นนี่ผมไปดูคนเนี้ยต้องเกิดอย่างเงี้ย
ไปดูที่ไหนคะ
ที่
ฮอลลีวูด
ใช่
คือก่อนที่ผมจะเข้ามาเป็น BAZOO เนี่ยก็คือเป็นนักร้องตามผับ
อ่าร้องกลางคืน
ตาม ใช่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีโปรเจกต์นี่แหละแล้วเขาไปแอบดูกันตอนไหนก็ไม่รู้เราก็ร้องเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พี่เขาไปเที่ยวไง
นะฮะไปกับ produce อะไรอย่างเงี้ยฮะไปดูเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าต้องเอานักร้องที่คือร้องได้เต้นได้แล้วสามารถออกได้เลยภายในเดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ เออ
แล้วหล่อด้วย
อ๋อ อ่ะก็นิดนึง
อันนี้ไม่เถียงแล้วกัน แล้วก็มารวมตัวกันก็แบบงงๆเนาะตอนแรกงงๆเพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมาก
ใช่ ทำหมดแล้ว
ภายในเดือนเดียวก็ได้ออก
ใช่
อัลบั้มเลย
ใช่ปกตินึกว่าแบบว่าเข้า RS ไปแล้วต้องแบบ
เรียนเร็ว
อ่า
มีเรียนร้องเพลง
เป็น
ใช่
มีเรียนเต้นเป็นปีกว่าจะได้
ปีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
ออกเนี่ยค่ะอันนี้คือแบบว่าเข้าปุ๊บเข้าห้องอัดเลย
แล้วก็ถ่าย MV แล้วก็ออกเลยแล้วก็
เอ้ย
ออกเลย
คือตอนนั้นมัน
แบบมาแบบงงๆมากอะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าที่มันดูงงกว่าตรงที่ว่าปกติต่างตอนนู้นเนี่ยนะเขาออกอัลบั้มก็จะเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปมีบอยแบนด์
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วนี่มาอะไรเนี่ยงงๆสามคนมาแบบคนละ
ใช่ใช่
จับฉ่าย
ทางกัน
คือ
มากอะ
หมดเลย
ตอนนั้น BAZOO ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แปลก
มองครับมอง
เออ
ดนตรีก็แปลก
สิ่งที่มอง
การรวมตัวกันที่ผู้หญิงผู้ชายรวมกันอะไรเงี้ยแล้วก็ดนตรีแล้วก็อะไรท่าเต้นอะไรเงี้ยมันแปลกไปหมดเลยกับในยุคสมัยนั้นตอนแรกผมยังงงเลยผมยังต้องมาเต้นท่าอะไรวะเนี่ยเกี่ยวขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรสุดท้ายแบบเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนอะไรเงี้ย
โหดังมากนะคะใครเป็นคนคิดคอนเซปต์คะ
ครับผม
พี่ผี
พี่ผ
คือโขนอะมาจากพี่โจ
ี
พี่ผมมาจากพี่ก่อน
ก่อนพี่โจคิด concept โขนแล้วพอเสร็จพี่ผีก็มาเป็น choreograph ของพวกเราอย่างเต็มตัวก็พัฒนาท่าเต้นเริ่มจากการเกี่ยวขาก่อนแล้วก็จะเริ่มขึ้นไปยืนแล้วก็เริ่มตีลังกาต่อไปนี้แล
ครับครับ
ใช่
้วชุดต่อไปถ้าเราออกอีกเราทำอะไรดีอะพี่
เราต้องทำยังไง
เราทำยังไงอะพี่
คือชุดหนึ่งเราเกี่ยวขาชุด 2เราขึ้นไปต่อตัวใช่ไหมฮะชุด3จับเดฟตีลังกา
ค่ะ เออ ค่ะ
ชุดที่4 ก็ยังคุยว่าเดฟจะเหาะเลยไหม
อืม
<laughs> จะเหาะไม่ได้ไงก็เลยไม่ได้เลยเงี้ย
สลิงอย่างเงี้ยเหรอ
อยากให้เล่าถึงแบบความใจเราจะพูดถึงว่ามันคือความยิ่งใหญ่เลยแหละหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นภาพแต่ว่าเราจะอยากพูดให้เห็นภาพเลยว่าอย่างคอนเสิร์ตที่อันเนี้ยได้ยินมาว่าตอนที่ไปเล่นต่างจังหวัดอ่ะมีคนดูเป็นแสน
ปีหนึ่งมี365วันใช่ไหม
ก็
ค่ะ
มีอยู่ปีหนึ่งคอนเสิร์ต 300กว่าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแทบทุก
มันเยอะอะ กว่า
ทุกวัน
วัน
ทุกวัน
ครับ งานกาชาดทุกที่เราไปหมดเลยอะไรเงี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ยตอนนั้นแทบจะอยู่กรุงเทพน้อยมากเนาะ
น้อย
น้อยน้อย
อยู่แต่ต่างจังหวัด
มาก
น้อยมาก
ใช่
ตลอดเลยครับ
คอนเสิร์ตที่เราไปเล่นที่
สุรินทร์เนาะที่คนเยอะ
สุรินทร์ใช่ไหมคะ รู้สึกว่า
สุรินทร์นี่แหละที่เขาบอกประมาณ 400,000 คน
ใช่ คือที่เดฟจำได้นะคะเดฟไม่แน่ใจว่ากี่คนแต่ว่าที่จำได้ก็คือมองไปสุดสายตาเรามองไม่เห็นว่าคนดูจบตรงไหนเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันให้พลังเรามากๆเลยก็เป็นความประทับใจที่เดฟรู้สึกว่าเราคง
เยอะจริง ใช่ แล้วราชบุรีราชบุรี
จะไม่ลืมเลยเขมรเราก็เล่นมาแล้วเนอะคอนเสิร์ต
เออใช่ใช่
โอ้พูดถึงเขมร
เขมรก็สนุก
ของผมน่าจะประทับใจเอาเรื่องของไต้หวันเนาะคือเราได้มีโอกาสได้ทำเพลงภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเบอร์แรกของ
ใช่ใช่
RS ได้นะใช่ไหม
ใช่ใช
เบอร์แรกเบอ่ร์แรก
ที่ได้ไปทำเพลงภาษาจีนที่ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าที่นู่นก็ให้การตอบรับที่ดี
ค่ะ
ใช่
แล้วพูดถึงประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะแล้วมาถึงวันหนึ่งที่แบบเราจะต้องแบบหยุดและแยกกันมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ตอนนั้นเราทำได้กี่ปีแล้ว8 ปีเนาะ อยู่ด้วยกันมา8
<laughs>
ปีแล้วออกอัลบั้มหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปี
เหมือนลูกเลยเหมือนมีลูกเลยมีลูกหัวปีท้ายปี
มันแบบว่าคือเราบางทีเราทำงานบางทีการทำงานหนักจนเกินไปอะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็แบบเราก็อิ่มตัวไปใน
มันเยอะอะ ใช่
ใช
โดยที่เราไม่รู้ตัวเนอะแล้วเราก็คุณแม่เดบบี้แบบมาคุยกันว่าอยากให้เดบไปเรียนต่อเพราะตอนนั้นเดบ
่ ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาตอนอายุ16คือยังเรียน high school อยู่เลยแล้วเราก็ทำ
ค่ะ
BAZOO กัน5ปี
ค่ะ
ใช่
โดยที่เดบก็แบบต้องหยุดเรียน
ค่ะ
แล้วก็คือถึงเวลาที่
อืม
ต้องปล่อยให้น้องไปเรียนแล้วล่ะถ้าเราจะเห็นแก่ตัวให้น้องทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่
ก็จะหยุดจะหยุด
work อะไรเงี้ยแล้วก็อีกสาเหตุคือทำงานเราทำงานกันหนัก
ใช่
ใช่
งั้นเราก็เลยหยุดกันไหมเราปรึกษากับเฮียเฮียก็บอกก็โอเคแล้วก็มันเป็นช่วงของเทปผีซีดีเถื่อนเข้ามาพอดีด้วย
ค่ะ อ่าใช่
เราก็เฮ้ย
อืม
ใช่
พอยอดมันแบบไม่ได้เป็นอย่างที่ล้านตลับล้านตลับเหมือนชุด1ชุด2ชุด3เงี้ยเราก็
อืม
ด้วยความเป็นที่เราเคยชินก็อย่างนั้นนะมันก็ท้อนิดนึงเฮ้ยหรือเราจะหยุดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยหยุดทำ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อืม
BAZOO กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่คิดถึงไหมในช่วงที่แบบเราห่างหายกันไปแล้วแบบต่างคนต่างใช้ชีวิตอะ
ก็
ใช่
คิดถึงเนาะเราก็ต้อง
คิดถึงอยู่
เรา
คิดถึง
แล้ว
ไม่ได้หยุดกันเพราะ
แหละ
คิดถึงอยู่แล้ว
ทะเลาะกันอ่ะเราหยุดกันเพราะว่าเราแค่เบื่องาน
อืม
ใช่
แต่เราก็ยังคุยกันตลอดพี่โจอี้ก็ไปเล่นละครเดฟก็ไปเรียนต่อผมก็ไปทำสิ่งที่เราอยากทำกันอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ อือฮึ
แล้วคิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าพร้อมก็คงจะกลับมารวมตัวกันอีกแต่ก็ยาวเลย <laughs> ไม่ได้ด้วยอะไรกันหลายอย่างก็ยาวหยุดยาวไปเลยครับไม่ได้ทำกัน
จากที่หยุดไปค่อนข้างที่จะยาวมากเลยอะแล้วพอคิดว่าเอ๊ะมาเจอกันแล้วแบบมีคนแบบจุดกระแสว่าแบบอยากให้กลับมารวมตัวกันอีก
ใช่ครับ คันมากเลย
คนนี้จุดกระแส คนนี้นี่แบบว่าจุดทุกวันเลย
เออ
จุดตลอดครับเอาไหมทำไหมทำเพลงมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ด้วยแบบมันมีอุปสรรคหลายๆอย่างเนาะไม่
เออ ค่ะ
ค่ะ
ลงตัวกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่นี่อยู่เมืองนอกบ้างพี่โจก็รักษาตัวบ้างแต่ก็ตอนนี้เราก็ใกล้พร้อมเนอะ
ใกล้พร้อมจะทำอะไรคะตอนนี้แหละนี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่จะต้องบอกพวกเราแล้ว
ใกล้ใกล้พร้อมจะกลับไปนอน
เดี๋ยว
อยากจะทำซิงเกิลเพราะว่าหลายๆคนน้องๆก็อยากจะฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกันเนาะถ้าเราทำครั้งเนี้ยก็ไม่ได้กะว่าจะแบบโด่งดังเหมือนแต่ก่อนในทำเพราะว่าใจรักได้กลับมาร้องเพลงให้น้องๆฟังได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นแนวแดนซ์ไหม
ต้อง dance อยู่แล้วฮะ BAZOO นะฮะต้อง dance อยู่แล้ว
แดนอยู่แล้วครับแดนอยู่แล้วแต่ว่าเพลง15เพลงนะ
กี่เพลงนะ
15
15
เดี๋ยว
จะเต้นกันไหวไหมเนี่ย
อันนี้คือตกใจเพราะบอกว่าซิงเกิลพอพูดถึงซิงเกิลนึกถึงเพลงเดียว
เราคิดถึงหนึ่ง
15 เพลงครับ
อันนี้พี่
ไม่มี
หนึ่งอัลบั้ม
โจมองไปเป็นอัลบั้มแล้ว
ไม่มีครับหนึ่งอัลบั้มไม่มีครับเพลงอ่ะพร้อมแล้วแต่เสียงผมไม่พร้อม
โอ้
ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ก็แบบว่ารักษาตัวมาได้ขนาดนี้พี่โจนี่ถือว่าแบบว่า
ค่อยไป ใช
สุดยอ่ดใจสู้
สุดยอดแล้ว
เนาะใจสู้มากขยันบำบัดด้วยค่ะ
มาก
ในสิบ
ค่ะเดี๋ยวก็ได้แน่นอนนะคะเพราะว่ามีน้องๆคอยช่วยกดดันเอ๊ะช่วยให้กำลังใจ
ใช่ เป็นกำลังใจ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็อย่าลืมนะเอาท่าเต้นมาฝากกันเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
ได้เลย
ไม่
ได้
ๆต้อง
ครับ
ต้องห่วง
ค่ะ
บินนะคะคุณแม่
ค่ะบินเลยค่ะบินค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้า
ใช่
ใช่ครับ
BAZOO เขารวมตัวกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากผลงานของทุกคนเลยนะคะอยากจะบอกอะไรน้องๆแฟนๆทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่
ค่ะ อ่า
พวกเรา BAZOO นะครับก็ฝากผลงานที่เรากำลังจะทำกันด้วยนะครับจริงๆอาจจะมีทั้งเดี่ยวทั้งกลุ่มพวกเรา3คนนะครับก็เราก็ยังไม่ห่างหายไปไหนนะครับก็ยังมีผลงานให้น้องๆได้หายคิดถึงกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
การมันไอะไรออกกำลังกายอ่ะ
ค่ะ
อ๋อฝากด้วยฮะ Not Fitness ขายเลยนะฮะเครื่องออกกำลังกายใครสนใจก็สามารถ
เออ
inbox กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้นะฮะฝากด้วยนะฮะเชียร์ด้วยนะฮะ
ใช่
10 Fight 10 ครับ
อ่า
ทีมแบ็คครับ
ก็สำหรับเดมนะคะก็อาจจะห่างหายไปนานพอสมควรเพราะว่าอยู่เมืองนอกแล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้วนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบแล้วกันนะคะดีใจที่ทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่แล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้เราคงจะได้รวมตัวกันมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษมาให้ทุกคนได้ฟังกันได้ย้อนวัยกันนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะสุดท้ายเลยค่ะ
ผมก็นี่แหละลาดพร้าวนี่แหละ 107เนี่ย107
บ้านไม้ไออุ่น บ้านไม้ไออุ่น
บ้านไม้ไออุ่นนะคะ
บ้าน ใช่ครับ
อาหารอร่อย
แวะมาที่นี่แล้วจะรู้ทุกเรื่อง
อร่อยมาก
ฝากด้วยนะครับบ้านไม้ไออุ่นนะ
ครับ
ใช่โรงเรียนสองเต้งก็มี
ครับ
มี
ร้านอาหารก็มีและ
ใช่
มีครับ
แถมยังได้มาเจอพี่โจสุดหล่อของเราอีกนะคะ
มีครับ
ใช่ใครคิดถึงพี่โจก็มาที่นี่ได้นะครับลาดพร้าว107ครับผม
ครับผม ครับผม ครับ
ฝากเก่งกันทุกคนเลย
ครับผมจากประสบการณ์20 กว่าปีที่อยู่มา
อยากดูท่าแบบ
โอ้
โอ้
ท่าบาซูอ่ะโอ้
เอ๋ยเหรอเหรอ
อ่ะโอ้
นิดนึงนะ
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ย
เออเออเด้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 อ
เด้อเด้อเด้อไอ้ลองลอลอลอคือชวนอ่อนใจ
ลิขสิทธิ์ ได้ลิขสิทธิ์ไหมคะได้ใช่ไหมได้
เต้นได้เกิดทัน
ได้เก็บเงิน
เหรอครับเนี่ยเต้นได้
เอาไม่ทันค่ะไม่ทัน เอาละค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วต้องขอขอบคุณมากๆนะคะบา
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ซู
ะ
ครับขอบคุณจ๋า
นะคะแล้วก็
ขอบคุณค่
ครับ
พวกเราทุกคนนะคะจะติดตาม15ซิงเกิลของ
ะ
BAZOO ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่อันดับ 5 เลยนะคะ อันดับนี้นะคะ ความแรงอยู่ระดับ 1.5 ริกเตอร์เลยนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าไปเถอะเธอของ Three Man Down ค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็ได้หนุ่มโอมค็อกเทลมาเป็น Exclusive Producer ให้ด้วย เรื่องราวก็สะท้อนความรักนะคะของคนที่รู้ตัวว่าดีไม่พอ ก็เลยยอมปล่อยคนรักไปเจออนาคตที่ดีกว่านะคะ ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการเสียสละมากๆเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความเจ็บไม่ได้อยู่กับคนที่เดินออกไปนะคะ แต่อยู่กับคนที่ยังอยู่ที่เดิม จะเศร้าแค่ไหนไปเศร้าความวุ้นกันเลยค่ะ
ไปเถอะเธอไปที่ที่ดีกว่า หากอยู่กับฉันเสียเวลา สุดท้ายไม่นานฉันคงเข้าใจ
สุดท้ายนะคะ ถ้าเขาไม่อยากอยู่กับเรานะคะ เราก็คงต้องยอมปล่อยให้เขาไปนะคะ มาที่อันดับ 4 บ้างดีกว่าค่ะ ความรุนแรงระดับ 3.9 ริกเตอร์เลยนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่ายิ่งใกล้ยิ่งไม่รู้จักศิลปินว่านธนกฤษจากค่าย Spicy Disc นะคะ เพลงนี้พูดถึงคนรัก 2 คนที่คบกันมานานมากๆเลย จนวันหนึ่งนะคะ เกิดความเบื่อหน่ายกันค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็ได้หนุ่มต้นนะคะ แล้วก็น้องใบเตยนะคะ มาร่วมถ่ายทอดนะคะ ความเบื่อหน่ายของความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ ซึ่ง MV นี้เนี่ยจุดพีคนะคะก็อยู่ที่ฝ่ายชายนะคะ เปิดประตูแล้วก็ไล่ฝ่ายหญิงลงไปนะคะ แล้วก็ขับรถออกไปอย่างไม่สนใจใยดีเลยนะคะ เจ็บมากเลยอ่ะ แต่ไม่รู้จะเจ็บขนาดไหนนะคะ งั้นไปเจ็บพร้อมๆกันเลยค่ะกับเพลงนี้ค่ะ
หากความจริงคนเราไม่รักก็คือไม่รักกัน เรื่องจริงที่เราไม่พูดมัน ว่าไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมต่อไปอด
ถ้าทิ้งวุ้นไว้แบบนั้นในช่วงเคอร์ฟิวนะคะ สงสัยวุ้นต้องนอนออฟฟิศแน่เลยค่ะ <laughs> มาถึงอันดับที่ 3 กันบ้าง อันนี้ก็ความรุนแรงระดับถึง 5 ริกเตอร์เลยนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าแผลจากอินดิโก้นั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะก็เป็นสไตล์ป๊อปร็อกนะคะที่มีความหนักแน่นเร้าอารมณ์มากๆเลยนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะเขาก็ได้นิยามไว้นะคะว่านักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ ซึ่งบาดแผลเยอะมากๆจริงๆใน MV นี้นะคะ ก็พูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของคน2คนนะคะ ที่ฝ่ายชายเนี่ยก็กำลังจะทิ้งฝ่ายหญิงไปนะคะ ผู้หญิงนะคะก็ตามไปนะคะ อ้อนวอนร้องไห้นะคะทำตัวให้แบบน่าสงสารที่สุดยังไงฝ่ายชายก็ไม่สนใจอยู่ดีนะคะ MV นี้นะคะ เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจเลยนะคะ สุดท้ายถ้าคนจะไปเขาก็ไปอยู่ดีค่ะ
ต่อให้ทำแค่ไหนคนจะไปก็ต้องไป แม้จะเจ็บเท่าไรยังไม่ตายก็ต้องทนไว้ มันก็เหมือนเป็นแผลเตือนให้รู้ว่าหัวใจ ฉันนั้นเคยมีไว้รักเธอ
ขอบอกเลยนะคะว่าเจ็บได้แต่อย่าเจ็บนาน ลุกขึ้นมาปัดฝุ่นปัดน้ำตาปัดมาสคาร่าแล้ว move on ค่ะ มาถึงอันดับที่ 2 บ้างดีกว่านะคะ ความเจ็บรุนแรงมากเลยนะคะ ถึงระดับ 6.9 ริกเตอร์เลยทีเดียวค่ะ ถ้าเปรียบกับแผ่นดินไหวเนี่ย ก็เหมือนกับทำให้หัวใจพังทลายไปตามตึกได้เลยค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าสัมผัสที่เจ็บจากวงซิลนะคะ โอ้โห วงนี้นะคะ ชอบเพลงเขามากๆเลยนะคะ เป็นหนุ่มร็อกขวัญใจวัยรุ่นมากๆเลย ซึ่งเพลงนี้นะคะก็เล่าถึงมุมมองความรักนะคะ ของคนคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักคำว่ารักเลยนะคะ จนมาพบกับคนหนึ่งค่ะที่สอนให้รู้จักว่าคำว่ารักและไม่รักเป็นยังไงนะคะ MV นี้นะคะ ความเจ็บจะเพิ่มเป็นทวีคูณเลยนะคะ เพราะว่าเล่าเรื่องราวผ่านความตายค่ะ บางครั้งนะคะเขากลับมาก็แค่เพราะว่าสงสารหรือรู้สึกผิดนะคะ ต่อให้เราตายไปต่อหน้าเนี่ย คนไม่รักเขาก็ไปอยู่ดีค่ะ
คำว่ารัก เพิ่งเข้าใจเมื่อพบเธอ แต่คำว่าเจ็บเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอนั้นทิ้งกันไป
เป็นกำลังใจให้คู่รักทุกคู่เลยนะคะ ไม่เข้าใจอะไรกันก็คุยกันดีๆนะคะ มาถึงอันดับที่ 1 บ้างดีกว่าค่ะ ความรุนแรงนะคะ ระดับทำลายล้างกันเลยทีเดียวค่ะ เพลงนี้นะคะมีความยาวเกือบ 8 นาทีเลยค่ะ จากศิลปินวงร็อกระดับตำนานอย่างโปเตโต้นะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็พูดถึงการเผชิญปัญหานะคะ ที่ใช้ทั้งอารมณ์นะคะ แล้วก็ความคึกคะนองทำให้เราเนี่ยเสียคนรักไปตลอดกาลเลยนะคะ MV นี้นะคะมีความรุนแรงนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวสะท้อนสังคมของวัยรุ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพลงนี้เขาจะเสียคนรักไปในรูปแบบไหนนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ให้ฉันยอมเธอแค่ไหนยินดีจะทำให้หัวใจ ของเธอเปลี่ยนให้เราไม่ต้องแยกไป ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนเธอคงไม่เคยได้เข้าใจ โปรดฟังไว้ว่าฉันรักเธอฉันรักเธอฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง
อย่าให้ความรู้สึกไม่รู้จะอธิบายยังไงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และนี่นะคะก็คือ 5 MV นะคะที่มีฉากโดนทิ้งบนรถค่ะ ใครนึกถึงเพลงไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกวุ้นได้นะคะ
Add it up.